Astaxanthin คืออะไร ทำไมถึงถูกยกให้เป็นราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ Astaxanthin คือสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์ชนิดหนึ่งค่ะ หรือจะให้พูดเข้าใจง่ายๆ คือ เป็นเม็ดสีจากธรรมชาติที่ทำให้เกิดสีแดงอมส้มค่ะ แล้วมันมาจากไหน แหล่งที่พบ Astaxanthin ได้มากที่สุด และคุณภาพดีที่สุดจากธรรมชาติคือ จากสาหร่ายสีแดงที่ชื่อ Haematococcus pluvialis ซึ่งของเรานำเข้าสาหร่ายแดงจาก Nas Astin สกัดจากธรรมชาติในทะเลทรายที่มีอุณหภูมิและแสงแดดร้อนที่สุดในโลก จึงทำให้สาหร่ายเติบโตได้อย่างดีทำให้เราได้ Astaxanthin ที่มีปริมาณและคุณภาพสูงสุดทำไมถึงยกให้เป็นราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ 1. ต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าสารชนิดอื่น มากกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า มากกว่าโคคิวเทน 800 เท่า วิตามินอ e 550 เท่า เบต้าแคโรทีน 11 เท่า และมากกว่า Astaxanthin สังเคราะห์ 21 เท่า จึงถูกยกให้เป็นราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ 2. ปกป้องเซลล์ได้รอบด้านละลายทั้งในส่วนที่เป็นน้ำและไขมัน ต่างจากวิตามินทั่วไปที่ทำงานได้แค่ในน้ำหรือในไขมัน แต่ Astaxanthin สามารถแทรกตัวในเยื่อหุ้มเซลล์ได้ทั้งแนว เหมือนมีเกาะรอบเซลล์ 360 องศา และยังทำหน้าที่เป็นสะพานถ่ายโอนอนุมูลอิสระ ช่วยให้สารตัวอื่นทำงานได้ดีขึ้นเช่นไลโคพีน 3. ไม่เปลี่ยนเป็นอนุมูลอิสระกลับมาทำลายร่างกาย ต่างจากบางสารที่ทำหน้าที่เสร็จแล้วกลายมาเป็นพิษเอง แต่ Astaxanthin ยังคงความปลอดภัยหลังจากใช้งาน ปกป้องอย่างต่อเนื่องโดยไม่ย้อนกลับมาทำลายร่างกายอีกด้วย ด้วยคุณสมบัติที่เหนือกว่า และพลังการต้านอนุมูลอิสระที่สูง ความสามารถในการปกป้องเซลล์ได้รอบด้าน และความปลอดภัยที่ไม่ก่อให้เกิดผลเสียตามมานี่เอง จึงทำให้ Astaxanthin ถูกยกย่องให้เป็นราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพ ชะลอวัย และการปกป้องผิวของเรา เพราะฉะนั้นมารักตัวเองด้วย Astaxanthin กันนะคะ